สวัสดีครับผมจากช่องฉลาดวันนี้ไปเพชรจ้านะครับ วันนี้เราจะมาตัดต่อภาพกันนะครับผมนะ ด้วยโปรแกรม Adobe Photoshop นั่นเองนะครับทุกคน สิ่งแรกที่เราต้องทำกันเลย คือเราจะต้อง add ภาพมานะครับผมนะ เดี๋ยวเดี๋ยว ให้เราเปิดไปที่หน่วยของ Picture นะครับผมนะใน Word ซึ่งเราสามารถเลือกภาพอะไรได้บ้างเนี่ยที่มีอยู่ตอนนี้ อ่า เราสามารถเลือกภาพได้ อันนี้ภาพแรก อันนี้ภาพแรกครับทุกคน ต่อไปภาพที่สองครับ อ่า ภาพนี้เลย แต่ก่อนนึงนะ เราจะมานำเสนอนะครับผมนะ โอเค อันนี้ที่เราซูมภาพนะครับ ผมใช้กดปุ่ม Alternate กับเมาส์นะครับผมนะ เลื่อนเข้า เลื่อนถอยหลังคือออก ส่วนเลื่อนเข้าหรือเลื่อนไปข้างหน้าคือเข้าหาภาพนะครับผม โดยเครื่องมือแรกที่เราจะใช้นี่ก็คือครับ เครื่องมือตัวนี้เลย ตัวนี้นะครับผมนะ มันก็คือตัวที่เราจะเลือกครับผมนะ ใช้เลือกว่าจะเอาตรงไหน คือวันนี้ว่า อ่านี่คือส่วนที่ผมจะเลือกคือหน้าแมวตัวนี้นั่นเองครับ อาจจะต้องใช้ความสังเกตนิดนึงเพราะแสงในภาพ แสงภาพตอนถ่ายแมวตัวนี้มันจ้าครับผมนะ จนทำให้ตัวที่เราใช้เลือกอ่ะ มันอาจจะเห็นสังเกตยาก คือแบบในคลิปนี้คือจะสังเกตไม่เห็นเลยนะทุกคน นี่ครับเครื่องมือตัวนี้นะครับผมนะ ตัวนี้ตัวนี้เขาเรียกว่าตัวที่เราจะใช้เลือกมา ตัวที่เราจะใช้เลือกภาพ โอเค ต่อไปเลยแล้วก็ไปที่ตรงนี้ครับ layer ปุ่ม layer ตรงนี้นะครับผมนะ add มา add มา เชี่ย นี่ครับ มันจะเป็นแบบนี้ อืม แต่ตาหายเว้ย ตาหาย นี่ครับบอกนะว่าจะต้องอาจจะต้องเข้าซูมมากกว่านี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยว delete ก่อนกูบอก delete ไง โอเค ต้อง ต้อง delete ตรงนี้นะครับผมนะ อ๋อใช่ แล้วก็อย่าลืม image image size อันนี้ด้วยครับผมนะ ภาพที่เราต้องการนะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องการตัดแปะนะครับผมนะ ยังไม่ใช่การตัดต่อนะครับ คือแบบตัดแปะหน้าด้านๆเลยครับพวกคุณเนี่ยวิธีเนี้ยเรียกว่าตัดแปะหน้าด้านๆเลย โอเค ไป โดยนี้ว่าจะซูมโดยเราจะไม่เสียเราจะไม่ทำให้สเกลคลาดเคลื่อนนะครับผมนะ นี่ครับ นี่ซูมเข้ามาให้เห็นกันชัดๆ เห็นกันแบบคมแหลม เห็นกันแบบคมชัดลึกเลยครับผมนะ เอ้ยเดี๋ยวนั่นมันคนละ เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่แล้วคนละอย่างแล้ว นี่เลยเราก็ทำแบบนี้เลยนะครับผมนะ ลาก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  ลากผลักดันผลักผลักมันด้วยครับผมนะ ผลักตามไป เนี่ยครับผมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าให้ อย่าให้ตาหายนะภาพแรกนี่คือแบบนี่ภาพนั้นคือ perfect สุดๆเลยนะ มันอาจจะสังเกตยากนะครับผมนะ เพราะไอ้แสงมันแบบจากที่ผมเคยอธิบายไปแล้วนะครับผมนะ แสงแสงที่ผมที่เขาถ่ายที่เจ้าของแมวตัวนี้ได้ถ่ายออกไปอ่ะ มาในนี้มันจ้ามากเลยมัน มันจ้าจนเราไม่สามารถเห็นเครื่องมือได้เลยนะเนี่ย เอ้ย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 กูจะอ้าไอ้ยาผิดพลาดแล้ว ไอ้ยาผิดพลาดแล้วทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ทุกคนครับเกิดความผิดพลาดครั้งใหญ่แล้วครับผมนะ อันนี้อ่ะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะ image size เนี่ยมันจะทำมันก็คือการลดภาพลดขยายภาพนะครับผมนะ แล้วแบบชัดๆเลยเขาเรียกว่าค่ะลดสเกลขยายสเกลนั่นเองนี่คือผมขยายสเกลไว้แล้ว ต้องเอาภาพแมวตัวใหม่มาอ๋อ อันนี้ต้องซูมไปโดยไม่เสียสเกลนะจำไว้ด้วย กด Alternate แล้วก็เมาส์เลื่อนเข้าไป ตอนแรกผมก็ใช้ไม่เป็นนะครับผมนะ แต่พอผมลองเล่นเองครับผมนะ ใช่ครับ เล่นเอง มนุษย์เราต้องลองทดลองเองครับ มนุษย์เราถึงได้ฉลาดเพราะการทดลองด้วยตัวเองครับ ศึกษาและเรียนรู้ด้วยตัวเองทุกคน ใช่แล้วก็นี่ทำแบบนี้เลยนะครับ ไอ้ยาผิดพลาดอีกแล้ว นี่คือแบบไอ้นี่ตัวนี้มันมันใช้ยากทำยากตรงที่ว่าตรงนี้ครับทุกคน เนี่ยมันทำยากตรงนี้อ่ะ ถ้าคือแบบมันต้องใช้สายตาเยอะเลย โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวผมนะ นี่ครับเห็นไหมครับ ถ้าเกิดเรารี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 ไปแบบนี้เดี๋ยวมันก็จะหายไปเองเลยนะครับผม อ่ะ เริ่มใหม่ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะอย่าให้มันผิดพลาดเลยทุกคน โหนี่เฟลกี่รอบแล้วเนี่ย อ่ะ ไปเลย นี่ เอาดิเนซูมซูมเข้าไปให้ชัดๆเลยทุกคน แบบนี้ครับผมนะหลังจากนั้นแล้วเราก็ ลากไปแบบนี้เลย เราลากแบบนี้นะครับทุกคน
ไอ้ฟังที่จะล้าง เดี๋ยวอ่ะ ครับ เอา เนี่ย
มันผิดพลาดอีกแล้วเว้ยทุกคน
คอเนี่ยเดี๋ยว
โอ้โห มันผิดพลาดบ่อยมากเลยนี่ ไอ้เครื่องมือแบบเนี้ยมันผิดพลาดเนี่ยมันใช้ยาก มันต้องใช้สมาธิสูงครับผมนะ นี่ผม fail มากี่รอบแล้วทุกคนช่วยนับกันด้วยทุกคนว่าผม fail กี่รอบแล้ว
แต่ถ้าว่ามันน้อยถึงเราเลยนี่ไม่ทำเราได้เลยนะ
ผมต้องซูมเข้ามาให้ชัดๆแล้วทุกคน นี่นะทุกคนนี่ผมซูมเข้ามาชัดสุดๆแล้วนะ
เดี๋ยวเตรียมผ้าไว้เตรียมเตรียมไว้เลย เนี่ยอ่างข้อมันนิดเดียวนี่ โอ้ย เออ ลืมใช่ไหม ยับหมาใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาถ้วย
ผลักตาไปด้วยเลย
เอาขั้นหรือเอาถ้วย
ขั้นเหนือถ้วยก็ได้เดี๋ยวเต้
แล้วแต่โอ้สะดวกเอาเลย เอาเดียว รู้ว่าเอาขั้นไอ้นี่ก็ได้มั้งได้ว่านะ
โอเคครับ ไม่เฟลสักที ตอนนี้เดี๋ยวเราก็ขอมาตกแต่งนิดหน่อย
โอ้เดี๋ยวโอเคไปเดี๋ยว เล่ได้เลย ฮะ ให้เขาไว้ไป ขึ้นตา
โอเค แบบนี้แหละครับทุกคน
เล่ตาตาอะไรโอ้
หูแหว่งนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก แต่ว่าเป็นแมวที่ผ่านสงครามมาเยอะครับ โดนยิงหู หูขาดเลย โอเค หลังจากนั้นให้เรากดตรงนี้ครับผมนะ add add layer อันใหม่นะครับผมนะ นี่ครับ เลือกได้เฉพาะตรงนี้เลยนะครับผมนะ หลังจากนั้นแล้วเราก็คือเราก็จะเปลี่ยนเป็นเมาส์ แล้วมาเปลี่ยนเป็น selection tool นะครับผม
ไม่เอาเอาเท้าขาแดงโอ้
นี่เลย
เอาขาเท้าขาแดง
ตอนนี้เราเอา selection เราก็ลากเจ้าแมวเข้าไป
ไอ้เร่งอ่ะถ้าคนนี้ไอ้เร่งอ่ะ
เข้าไปหนึ่งตัวเรียบร้อยแล้ว
เอ้ง่ายโอ้แลจริงเลยใช่ไหม
ได้ได้เรา
หลังจากนั้นแล้วเราก็แค่ตรงนี้นะครับผม
นึกโอเจียอะไรใช่ไหม
นี่เลยนะครับผมนะ คืออันนี้เราสามารถลดลดขยายได้นะครับผมนะ โอเค
เอ้ใช้โอเจียเลยป่ะ
เอาแบบแค่มันพอก็พอครับผมนะ
เจีย
ซึ่งวิธีนี้ส่วนใหญ่เขามักจะใช้เซ็นเซอร์หน้ากันนะครับผมนะ
คือแกไม่เจียเองไง
คือแบบเหมือนแบบใช้เซ็นเซอร์หน้าอะไรพวกนี้ไงครับทุกคน
ใช่ไหม เออของแก
วิธีนี้ส่วนใหญ่เขามักจะใช้เซ็นเซอร์หน้าครับทุกคน โอเค
ป้าก็ว่าอยู่เลยว่าแก ดีมันแรกแต่ว่าแกดีที่เขาอยู่ได้ของแกแค่
ส่วนใหญ่วิธีนี้เขามักใช้เซ็นเซอร์หน้ากันนะ
โอ้
แบบ
ถ้าว่าเป็นหนุ่มโชคมันหนุ่มแจ๊กไม่ นี่ถ้าเป็นโชคอะไม่น่าแจ๊กกว่าเลย
โอเค
แต่ว่ามีเรื่องความรับผิดชอบแกไม่ได้
โอเคครับ อันนี้คือเป็นการตัดแปะแบบหน้าด้านๆเลยนะครับ ทุกคนที่แบบไอ้วิธีเนี้ยแต่ที่ผมเคยบอกไปมันใช้เซ็นเซอร์หน้านะครับผมนะวิธีแบบเนี้ย
เออถามว่า เนี่ยป่าวว่าใหญ่มันท่านี้มันกระดุมนี้นี่เลย
นี่ครับผมนะซึ่งวิธีนี้เราสามารถเอาไปประยุกต์ได้นะครับผมนะวิธีที่ผมใช้เนี่ย
ไอ้ป้าว่ามันยอมตัดคอไม่แต่ว่าป้าว่านี่
คือวิธีที่ผมประยุกต์อันเนี้ยคุณสามารถเอาไปประยุกต์ตัดต่อได้จริงนะอันเนี้ย
มันว่าให้ป่าที่ต่ำไอ้ที่เดียวทั้งหมดว่า ตัดคอมันเสียเลยเนาะโอ้น้องป้านี่
อันเนี้ยตัดต่อได้จริงเลย แต่วันนี้ผมรีบๆตัดไง รีบๆตัดเพราะผมมีงานอย่างอื่นต้องทำต่อนะผมนะ
โอ้มันหายจังเลย
เออแต่ว่าว่ามันขาดเลยเนาะ
แต่ผมก็เป็นคน หน้าเป็นมือใหม่ที่เข้ามาตัดต่อด้วยไงทุกคน
เออ
ผมเป็นมือใหม่ครับทุกคนเดี๋ยวผมเป็นมือใหม่ที่เข้ามาตัดต่อเลย
แต่ว่าถ้าถ้าบอกครอบนี่ บ่าวเรียมมันเคยตัดไปเร็วใช่ไหม
นี่นะเราก็ลากภาพนี่ครับนี่คือเป็นตัวอย่างนะครับผมนะ
โคตรแหล่ที่โคตรบ่าวไม้ต้องถามไหมไหม
นี่ครับเป็นแบบนี้เลย
มาเนี่ย
ไม้นี่ไม้ฟ้านี่ที่จะพอตัวไม้ที่ตัดครอบมัน
จะต่อมาช่วย
ตาลงไม่ใช่ไหมเปรี้ยวใช่ไหม
นี่ครับมันก็เป็นแบบนี้ครับผมนะ
แต่ไม่ตา
ปรับให้สเกลเท่าๆกับหน้าคน และหลังจากนั้นแล้วมันก็สะแล้วก็ปรับให้มันเท่ากับหน้าคนแล้วก็จะเสร็จแล้ว
ตา ตาตรงหมาปลาได้เราวันนั้น
แต่มันไม่เนียนเท่าไหร่เขาจะรู้กัน
อ่า
ซึ่งวิธีเนี้ยผมเคยอธิบายไปรอบนึงแล้วคือเราสามารถใช้ประยุกต์กันได้นะ แต่ว่าไอเนี้ยยังมีข้อเสีย มันเรียกว่า layer
ตามไว้นี่ผีเตี้ยนี่แกทำนะแกทำไรตาทำอ้วน
คือฉากแสงอ่ะมันต้องใกล้เคียงกับภาพที่เราจะเอาไปตัดต่อนะ
ตี ป้าว่าติดต่อไปอ้วน
คืออ่าอย่างสมมติว่าภาพสมมติว่าเป็นภาพแม่ผมนะยืน
ตี เออหลานแกตาในนั้นนี่
ยืนอยู่ที่ไป ที่ไหนวะ สนามกีฬาสนามกีฬา
ไปแล้วถึงว่าอะไรถึงว่า
ถ่ายภาพแม่ผมตอนตกโมงเย็นส่วนรถนี่หกโมงเช้ามันไม่ได้ครับ
เออว่าป้าว่าแกทำเร็ว
มันต้อง
ได้แกผูปลาไม่
แสงมันต้องใกล้เคียงกัน ทุกอย่างมันต้องใกล้เคียงกันนะครับผมนะถ้าจะตัดต่ออะวิธีเนี้ยต้องใช้ต้องให้แสงมันใกล้ใกล้เคียงกัน
มันจะไม่ให้แก ตามเรามาแกตามเรามาไปเดียว
ซึ่ง
ซื้อให้ก็ว่าแกทำไมพอเซ็ต
ซึ่งอันนี้นะครับผมนะแสงมันใกล้เคียงกันนะครับผมนะแต่ว่าที่ไม่เนียนก็คือตรงภาพที่ตัดแปะนะครับผมนะ
ใช่ไหมถึงว่าเออมันเซ็ตเลยถ้าเป็นฝีมือแกเซ็ตโอ้ ไอ้ได้แบบนั้นไอ้ที่ไอ้แบบ
โอเคก็ต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ
ทีนี้แกทำช่วยว่านะ
ไม่อยากจะดูผมตัดได้เสร็จครับ โอเค
แต่จังหันมา
โอเค ตัดได้เสร็จก็ได้ครับ
ไม่แกไม่ใช่ว่าทำงานมาก็ว่าแกแบบนั้นเนาะ ไอ้ผีผีเตี้ยไอ้ผีโชมนั่นเขาว่าแกชอบทิ้งงานโอ้ย
อ๋อ
คือแกแบบนิสัยฉันเลยเขาว่าชอบทิ้งงานเนาะ แบบเนี้ย
โอเค ส่วนต่อไปนี่จะเป็นวิธีการตัดต่อ จะเป็นการตัดต่อของผมนะครับผมนะ อื
มันอายก็ว่าเออพอมันใหญ่มันเหล่ต่างด้านเนาะนี่
ม เอ้ย คนนี้ไม่ได้ดิว่ามันมันแปลก
คือเรียนก็
ไม่กินไม่กิน
โอเค ต้องคนนี้แหละ
นี่ถ้าปลาห้านปีนะตัวเรื่องปลาปีเหลีย เนียนเนียน ขี้คลาด ขึ้นไปยึดเดียวกับหัวข้าวร้านอยู่ เพชรจ้า เดี๋ยวเราน้ำได้ไหมน้องป้าไปซื้อติ้น
โอเคครับ เป็นวิธีการตัดต่อที่ช่วยชิบหายเลย
ซื้อน้ำแล้ว
ขอโทษครับ คือแบบเนี้ยส่วนใหญ่เขาจะใช้แบบตัดแปะหน้าไงทุกคนแบบอะไรอะแบบเซ็นเซอร์หน้าเยาวชนอะไรพวกเนี้ย
ไปเพชรจ้าไปแม่ไปใช้ไปคนละครึ่ง เพื่อแกไปดูกล้องละ
เซ็นเซอร์แบบเหมือนกับเซ็นเซอร์วิธีเนี้ยใช้วิธีการแปะปิดบังเหมือนกับภาพนี้มีความลับไว้ห้ามเสือกอะไรพวกนี้ไง
ซึ่งนั่นแหละป้าก็เลยป่าป่าแกอ้วนขึ้นบ้านว่าดีดีถามบ้านบ้านมันเหลือที่แกผ่าที่เดียวคือแต่ตอนนี้ไอ้ตรงฟองข้าวที่เลือก
โอเคครับ นี่ครับวิธีตัดแปะเป็นแบบนี้นะครับ อาจจะไม่มีเสียงไม่มีเสียงเพลงอะไรนะครับผมนะ
ซึ่งอะไรว่าผ่าที่ก็ได้เพราะว่าพี่จ้ามันตรง
เพราะคลิปนี้เป็นคลิปสดๆเลยนะครับผมนะอัดจากกล้องลง
ประมาณว่า
YouTube ทันทีนะครับผมนะ
เราหัวได้
เฮ้ยแต่ความจริงผมมีโปรแกรมตัดต่อวิดีโอนะครับ
ไอ้ตามนี้ไปแล้ว
อันนี้ครับ Adobe Premiere Pro แต่ของผมผมใช้แบบฟรีเพราะฉะนั้นแล้วมันอาจจะตัดได้แบบอาจจะแบบมันอาจจะใหญ่แค่เนี้ยครับทุกคนมันอาจจะ
เราแกบอ กว่ามันไม่รู้แต่ว่า ถ้าเรา ล่างบ้านเราเปิดคือคนนั้น มันชนเรือทุกวันมันก็เป็นร้อยได้มั้ง
วิดีโอมันอาจจะไม่ได้เต็มจอแบบเต็มจอจากจากสุดนี้ไปสุดนี้สุดนี้สุดนี้เลยไงทุกคน
เอาไปว่านโทรศัพท์ไม่เล่าแม่เอาไป
โอเค ครับผมนะก็
แม่เล่าตักให้ที่
ก็ให้กดตรงนี้
เนี่ยมาเนี่ยเดี๋ยวโอนตังค์
โอเค โอเคเราก็ปิด Adobe เลย
ไอ้รอ
โอเคครับก็ต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ
ไอ้ใจตั้งไหม
อ่ะ
เดี๋ยวโอนตังค์ให้ไม่ทำไปนาที่ว่าเพื่อน
อ้าวชิบหายแล้ว
มันยอมไปนะมันยอมมาทำไอ้หนุ่มเด็กใช่ไหมไอ้นี่เขาใช่ไหม
อ้าวชิบหายแล้วทุกคนเดี๋ยวจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ลืมไป แม่งเฮ้ยภาพนี้สวยใช้ได้เลย
ซึ่งมันแบบว่า